หลังจาก เข้าชมการไถแล้วมาชมการดันพี่น้องนี่แหละดัน เครื่องร้อยห้าสิบห้า การดันดันสบายดันง่ายๆเด้อพี่น้องเด้อรถ เออระบบเพลาเดียวก็จริงแต่ว่าเขาทำงานนำกันสองล้อ มันจะแตกต่างกับรถ ทั่วๆไป มันสิบ่บ่บ่เหมือนกัน <laughs> คือความแห้งเขาสิมีคือ เทียบเท่าแล้วก็เทียบเท่ารถ ขับเคลื่อนสี่ล้อ ดันสิดันได้หลาย รถน้อยแต่ทำงาน เกินโตทำงานได้ มาตรฐานเทียบเท่าเท่ากับรถใหญ่เลยนะครับเด้อ แค่สิบเอ็ดแรงเท่านั้นพี่น้องก็คงสิ อ่าแฟนๆท่านใดยังบ่ทันได้มีรถใช้ในครอบครัวหรือภารกิจยังต้องการอยากได้ใช้ก็ โทรสอบถามกันเข้ามาได้เนาะครับทางค่ายถวิล ภูศรีก็ พร้อม รับใช้เนาะ อยากได้แบบใดก็สั่งได้ ที่เป็นเครื่องตัดหญ้าหรือ เครื่อง ปั่น โรตารี่มีพร้อมให้เรียบร้อยเนาะพี่น้อง เซตนี่ของเฮาก็สิมีด้านหน้าผ่านสาม ปั่นให้เรียบร้อยโรตารี่นั่นนั่นแหละ เบอร์โทรศัพท์ก็ศูนย์หกสามสองห้าหกหนึ่งสามสี่สอง หากว่าพี่น้องอยากเฮ็ดบ่มีรถที่จะมาส่งเฮาก็มีรถไปรับ คิดแค่ค่าน้ำมันเท่านั้นเองหากระยะไกลเนาะ หากระยะใกล้ๆ อ่า บ่มีค่าใช้จ่ายในการขนส่งและก็นำส่งนะครับเด้อ ทางค่ายถวิลก็ชี้แจงตามนี้หากไกลแน่ก็ขอค่าน้ำมันนะครับเด้อเห็นใจในการขนส่งเฮา ให้ เข้าใจตามนี้ ไปดีดันดีมากๆเลย สำหรับวันอาทิตย์ย้ำอีกเทื่อหนึ่งส่งของทางพอไพรัต ทางกาฬสินธุ์อำเภอหนองกรุงศรี เนาะครับเนาะก็ ทางพุ่นก็จังคอย บ้านเพิ่นก็บ่มีรถอันนี้แต่ก็จะเป็นคันแรกของในหมู่บ้านที่ทำงาน ก็คงสิได้เห็นกันอีกบ่กี่ ชั่วโมงข้างหน้าก็สิได้การไปไถทดสอบเทสให้พี่น้องได้เบิ่งได้เห็นเช่นเดียวกันเนาะครับเนาะ หากพี่น้องมีรถอยู่แล้ว ซึ่งมันไถบ่ได้ไถบ่ดีเท่าที่ควรเท่าที่เฮาต้องการก็ เฮาก็รับแก้เนาะครับเนาะรับแก้เช่นเดียวกัน ทุกหม่องทุกบ่อน ไปถึงทุกที่บ่ว่าใกล้ไกล ไถแล้วปรับพร้อมเด้อครับเด้อนี่ไถแล้วเพิ่นก็ลูบปรับให้มันเสมอเรียบ เช่นเดียวกันก็เฮาปรับหน้า ซึ่งบ่ลูบปรับก็จะเป็นคู่เป็นร่องเป็นห้อย ซึ่งในการดันปรับหน้ามันจะต้องเรียบเช่นนี้เนาะครับเนาะให้ แฟนๆ เอฟ ซี ท่านใดหากว่า อยากปรับหน้าตัวเอง ได้ก็ก็ต้องมีพื้นฐานแน่ในการดันการปรับ เป็นรถสิบห้าแรงครึ่งเท่านั้นนะครับเนาะ ก็พอแล้ว ขั้นต่ำก็ให้เป็นไปจักสิบเอ็ดแรง เนาะครับเนาะอย่าอย่าให้ต่ำกว่านี้มันก็การทำงานแห้งบ่ดีก็ คงสิบ่เป็นผล ดีปานใด ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางค่ายถวิล ภูศรีและก็ให้กำลังใจทีมสร้างด้วยครับเด้อ ผมก็บ่มีหยังหลายก็สิมีแต่ ภาพการทำงานคลิปการทำงานมาฝากพี่ฝากน้องให้พิจารณา เอาไปไว้ถ้าใช้ในครอบครัวเป็นรถ ประจำครอบครัวได้สบายเฮาก็ สิได้ลดการ ลงทุนในการทำไร่ไถนาเนาะครับเนาะ คลิปนี้พี่น้องก็จะได้เห็นในการดันเต็มๆ นี่คือการดันแบบเรียบเรียบร้อยนะครับเนาะฝากกดไลค์กดแชร์ กด กระดิ่งแจ้งเตือนให้ทางค่ายถวิล ภูศรีด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันเนาะครับเนาะฝากไว้เนาะครับเนาะกราบขอสวัสดีครับแฟนๆ เอฟ ซี